นี่เราซ่อมนอกสถานที่
เนี่ยดูดิ
อาการบอร์ดจมน้ำเป็นยังไง มันตะกัน ลงเซ็นเซอร์สวิตช์
เป็นสนิมสนิมกิน
ต้องไล่ข้อต่อทั้งหมด
ซ็อกเก็ตพวกนี้ต้องคลีนให้หมด อันนี้ถอดดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวเราต้องถอดซีวาไรต์มาดู ตัวนี้มันอาจจะมีการ leak เกิดขึ้นนะตัวนี้ตัวใหญ่นะตัวนี้ 50 ลิตรได้ ถังใหญ่ เอามาใส่ฝาครอบ โอเค ใส่ครบ สวิตช์เราต้องพ่นใหม่ ให้มันใสกิ๊ก
เดี๋ยวถอดนี้ออกมาดีกว่า ออกแล้ว จะพังเปล่า
พวกนี้มันจม น้ำน้ำซึม
เป็นขี้เกลือขึ้นเนี่ย
แล้วก็
ซ็อกเก็ตนี่ต้องล้างหน่อย
เฮ้ยเยี่ยมเลยนะ
โอ้มีสนิมกินแล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวเจอปัญหาภายใน
ล้าง
มันเราจะหายาก
ล้าง ถอดออกมาได้ไหม นี่เป็นซีล นี่อะไรอ๋อไฟโชว์
หน้าจอ ชุดสวิตช์ control ไฟ ชุด display
มีชิปอะไรข้างใน
อัดน้ำยาเข้าไป
ไล่ความชื้น เสื้อสูบ
พี่บรรยายไปด้วยนะคะ
อันนี้เบอร์2นะ อันนี้เป็น
ประกอบเสื้อสูบ ปั๊ม
คอมเพรสเซอร์ หนึ่งเดี๋ยวอันนี้มันต้องขยายไม่งั้นไฟล์มันจะใหญ่ นะ ค่อยๆ ลงไปลึกไปก็ไม่ได้ ลงละค่อยๆดึงขึ้นมาหมุนหมุนหมุน หมุน หมุนขึ้นมาดึงขึ้นมาโอเค เข้าละ ซิทำงานได้ไหม
โอเค ประกอบเสร็จเรียบร้อย
ประกอบ เสื้อสูบแล้ว ตรงนี้ต้องเข้าละเข้าร่องมัน นี่เรามาร์กไว้ว่าสูบ1สูบ2
อ่า
อันนี้เช็ครอยรั่วตามข้อต่อต่างๆ เมื่อกี้มีรอยรั่ว แรงดันก็เลยลีกออกมา
ตัดยาง
อันนี้เราก็ จะประกอบทุกอย่างเข้ามาละนะครับ ดูซีลไว้แล้วก็ น้ำไม่เข้านะครับ ก็เป็น ข้อมูลใหม่ สำหรับทุกคนนะครับว่าเครื่องจมน้ำอะไรต่างๆเนี่ยในการ กันน้ำหรือซีลของตัวถังออกซิเจน น้ำจะไม่เข้าแม้กระทั่งท่วมทั้ง เครื่องก็ตาม ซึ่งดูตัวนี้น่าจะสึกเลยนะตัวแท้งนี่ใหญ่มาก เท่าขา
นี่ไง นี่นี่นี่น้ำมาแล้ว นี่ไงพี่
ไม่ออกจากนี่
ใช่
มันได้น้ำอยู่นะ
ไม่อันนี้ออกไป
ได้น้ำใช่ไหม
silencer ไม่เป็นไร
โอเค
เพราะตัวนี้มันท่วมมันไม่ทิ้ง แต่ตรงนี้ไม่มีนะ นี่ไหลทิ้งไม่ได้เข้าเครื่องนะ
โอเค
วัด flow ก่อนไหมวัด pressure เราจะวัดออกซิเจนก่อน อันนี้ flow ไม่ขึ้น
ต้องผ่าสายไหน ไม่ทัน
ตันนะ ไม่ตัน
ไล่น้ำไล่ความชื้นหน่อยเพราะว่ามันมีอยู่ในชุดพวกนี้
อันนี้
จับตั้งตรง
เปอร์เซ็นต์ออกซิเจน
จับตั้งตรงดิ
อันนี้ยังอยู่ที่ 44
สักห้าพอ จะรอดไหม ขึ้น
มันขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ5ละ 5,000 ชั่วโมงนะ ก็ หลายปีอยู่นะครับจริงๆเซียวอะไรก็ควรจะเสื่อมละแต่เราไม่มีเปลี่ยนละหมดละ ที่ลืมท่อนิดหน่อย เร่งเร่งกันครับ เตรียมปิดจ็อบ เครื่องสุดท้าย ดู เชื่อเยอะไปต้องปรับตัว regulator
ว่ามันยังไม่ได้ทั้งหมดใช่ไหม
โฟมันเกิน
ตัวนี้นะครับต้องหมุน
โชว์มันเกิน
เพราะว่าแรงดัน ถามน้องดิว่า
ลองวัด
ฝาป่ะ
โฟล
หยิบไปไว้ไหนเปล่าวะ
ดูอีกที อันนี้ที่1 ลิตร 12เลยเพราะว่า1 ลิตร2 ลิตรมันใช้ได้
มันแวรี่กันเลยเอา12
12มั้ง แม็กซ์สุดเลย
12 นี่คือแม็กซ์สุดเลยใช่ไหม
แม็กซ์สุด
12เอาที่10เอาที่10
เอาที่10 แทนก่อน10คือแม็กซ์สุด
ดีแล้ว
เราก็ปรับเรื่อยๆลง มาเกินมา 2.6 ลิตร ตัวนี้มีปัญหา
อ๋อ
ปรับไม่ได้ สปริงหลุดเหรอ
ไม่มันใส่ผิด
เมื่อกี้กดไม่ลง
เนี่ยถูกแล้ว
โอเค
ฟ้า
ปรับแรงดันลงมาแล้ว ก็ปรับให้ขึ้นเป็น10ถ้าปรับได้ก็จบ โอเคแสดงว่าใช้ได้ละ
เนี่ย
ได้10ละ
calibrate pressure เพื่อให้สัมพันธ์กับ flow นะ
มาบันทึกค่านะครับ ไม่ไปกว่านี้ละ75ประมาณ นี้ที่1 ลิตรละ คงอยู่ที่75 76ละ ไม่ได้ละได้74 74.5 จบแล้วครับ อันนี้ทดสอบให้ ญาติคนไข้ดูนะครับว่าเครื่องก็ยังสามารถใช้งานได้ ออกซิเจนได้ 75% ก็ดีกว่าทิ้งเครื่องไป เครื่องนี้ซ่อมยากมาก ทุกจุดเป็นปัญหาหมดเลย